สวัสดีครับ ก็อยู่กับ อี สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมกับกินเลนนะ มาดูว่าไม้เดียวม้วนเดียวจะจบได้หรือเปล่านะครับเลย หนึ่งจุดห้า เค ครับ ไป ก็เริ่มต้นที่คูณสอง สิบเอ็ดเนี่ยครับ เริ่มต้นที่คูณสองมา เลย เจ หนึ่ง เป็นสิบครับท่านผู้ชม เจ หนึ่ง ว่าไง ตัวเดียวครับท่านผู้ชม เจ หนึ่ง สวย แล้วก็ J แถวหนึ่งเหรียญห้อยแถวสองครับ บวกหนึ่งสปินได้อยู่ แปดที อย่าเพิ่งเงียบ แล้วก็หกเปิดครับท่านผู้ชม อือหือ เคมาแถวสอง สี่ทีครับ ต้องย้ำอะ จังหวะนี้นี่ต้องย้ำเลยครับท่านผู้ชมมาแบบนี้ สิบสาม ตัวเดียวมา ได้เคครับท่านผู้ชม สิบสาม ตัวนี้ต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ย ทำไมมันไม่มา สิบสาม อะ โอ้โห เจ หนึ่ง ไม่มาด้วย แต่รอดว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องย้ำไปอีกไม้ คอมโบไม้นี้ ไม่รอด หนึ่งห้าห้าสี่ครับ ไหลยาวๆไป ยาวๆไป ยาวๆไป สำเภาแถวสาม ยากว่ะท่านผู้ชมตัวนี้ยากเลยนะ ยังมาอยู่นะครับ หนึ่งสปิน สี่ทีคูณสิบเก้าแล้วนะ เฮ้ย อย่าแผ่วดิจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้นี่อย่าแผ่วดิ สามทีคูณยี่สิบสองครับ เป็นสิบ ต่อไหม เค สาม สองเปิด แล้วก็ท้ายที่สุดมา สิบสามคิวหนึ่ง สิบสามอะ สิบไปลงสองเฉยเลยวะท่านผู้ชม ท้ายที่สุดมา เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ